มาเช็คความรู้สึกของคนไกลกันหน่อยค่ะว่าคนที่ห่างไกลจากคุณตอนนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะตอนนี้เลยตอนที่มาดูคลิปของพี่เมย์นะคะ เช็คความรู้สึกของเขากันนิดนึงว่าห่างไกลกันแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะค่ะนึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้เลยนะคะแล้วอธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกับพี่เมย์เลยค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะไพ่ทารอตค่ะใครคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์คนที่อยู่ห่างไกลกันคนนั้นตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์คะ โอ้ ตอนนี้ <laughs> พี่เมย์พูดไม่ออกเพราะเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะทุกคน เดี๋ยวนะกล้องพี่เมย์มันไม่โฟกัสไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ The World นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณความรู้สึกตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไรคิดถึงมากๆเลยนะคะคิดถึงมากมายโลกทั้งใบของเขาคือคุณคุณคือโลกทั้งใบของเขาและตอนนี้บอกเลยนะคะว่ามีความคิดถึงมากมายนึกถึงคุณคิดถึงคุณนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับจากการที่ได้พบได้รู้จักได้คบ ได้เขาเรียกว่า ได้มีคุณในชีวิตมันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความหมายนั่นเองนะคะคุณเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะต่อสู้อยากจะฝ่าฟันอยากจะมีชีวิตที่สวยงามอยากจะมีอนาคตที่สวยงามกับคุณเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The World หมายความว่าโลกนี้มันช่างสวยงามโลกนี้ช่างเป็น ที่ที่บอกว่าอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเหมือนจุดประกายความฝันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเวลาเขานึกถึงคุณนั่นเองมันทำให้เขามีพลังงานที่จะต่อสู้ฝ่าฟันและทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จและอยากจะใช้ชีวิตกับคุณอย่างมีความสุขบนโลกใบนี้โลกทั้งใบให้เธอคนเดียวประมาณนั้นเลยนะคะค่ะใบนี้ The World ทุกคนค่ะใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะเราถามว่าคนไกลคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณเขารักคุณมากแล้วเขามองว่าคุณคือคนคนเดียวคุณคือโลกทั้งใบของเขามาดูอีกนะคะว่ารู้สึกอย่างไรอีกนะคะโอ้อยากจะเดินทางมาหาไพ่ยืนยันเลยนะคะว่าเป็นคนไกลอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะคนที่อยู่ต่างแดนคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือจะเป็นคนละพื้นที่หรือจะเป็นคนที่ห่างไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างพื้นที่ก็เป็นไปได้นะคะและคนคนนี้นะคะบอกเลยว่าอยากจะเดินทางมาหาคุณมากมายเขาอาจจะวางแผนนะคะที่จะเดินทางมาหาคุณเพิ่มมาพบมาเจอคุณกับไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool นะคะ เขาคนนี้อยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยความคิดถึงที่มีถึงคุณนั่นเอง มาดูอีกนะคะกับไพ่ใบนี้ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นอย่างใจ เขาอาจจะยังทำไม่ได้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญ ทำให้เขารู้สึกเศร้าในใจของเขาเองนะคะ เพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้ และสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาฝัน ความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะคะ มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างใจ มันเลยทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียว คนของคุณตอนนี้กำลังเขาเรียกว่ามีพลังงานที่ดาวมีความ มีความคิดถึง มีความกังวลเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างมาก และต้องการกำลังใจ ต้องการพลังความรัก เพราะฉะนั้นส่งความรักด่วนๆให้คนไกลเลยนะคะ เรามาดูอีกว่ารู้สึกอย่างไรอีกณตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณคือเป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขา เขาคิดประมาณนั้นเลยนะคะ และเขาชื่นชม ในตัวตนของคุณ ในความที่คุณเป็นคนที่มั่นคงและเป็นคนที่หนักแน่น และเขาเชื่อมั่นในตัวของคุณ เขาเชื่อในความรักของคุณที่มีให้เขา แต่ณตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วอยากจะมาหา อยากจะเดินทางมาหา แต่ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี พี่เมย์ส่งกำลังกำลังใจ ส่งความรักให้คนไกลด่วนๆนะคะ ตอนนี้พลังงานกำลังดาว คิดถึงคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ มาดูอีกนะคะ ว่าความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ มันมี หลายเรื่องราวที่เขาจะต้องแก้ไขปัญหา ณ จุดจุดนี้ ณ ตอนนี้ ตอนที่คุณดูคลิปพี่เมย์อยู่ ไม่ ไม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ ใครคนนั้นของคุณ คนไกลคนนั้นของคุณ กำลังประสบปัญหาหลายๆเรื่องที่เขาจะต้องแก้ไขปัญหา และคนคนนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่านะคะ มีความกังวล มีความที่เครียดนอนไม่หลับนะคะ อาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่อง อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นใน เขาเรียกว่าในเส้นทางของเขา อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ของการพูดจาหรือคำพูดหรือเสียงพูดหรือคำพูดใดๆที่เข้ามารบกวน จิตใจของเขาและทำให้เขาเป็นทุกข์นะคะ ตัดกับเรื่องราวเหล่านั้นออกไม่ได้ เขาเรียกว่าตัดความรู้สึกออกจากเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ และตอนนี้เขามีความกังวลนอนไม่หลับและอาจจะป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าต้องการกำลังใจต้องการความรัก ส่งต่อกำลังใจ ส่งต่อความรัก ความรู้สึกให้คนของคุณโดยโดยด่วนเลยนะคะ มาดูอีกว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนไกลคนนั้นของคุณนะคะ คนไกลคนนั้นของคุณนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยห่างหายกันไป เคยเลิกรากันไป หรืออาจจะแยก จากกัน หรือว่าเขาเรียกว่า เอ่อ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เลยจำเป็นที่จะต้องจำใจที่จะต้องแยกทางห่างกันไปจากกันไปนะคะ แต่เขาอยากจะกลับมานะคะ คนคนนั้นอยากจะกลับมา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะเดินทางมาหาคุณอย่างที่บอกเลยว่าในหัวใจเขา โลกทั้งใบคือคุณคนเดียว โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว <laughs> ประมาณนั้นพี่เมย์พูดผิดนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่กุมหัวใจเขาไว้ คุณคือคนคนเดียวที่เป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะ เอาออกจากหัวหรือเอาออกจากความรู้สึกได้ เขามีทั้งความรักความห่วงใยแล้วก็ความใส่ใจอยากจะกลับเข้ามานะคะ พัฒนาความสัมพันธ์แต่ณตอนนี้ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นสิบดาบด้วยนะคะ สถานการณ์ของเขา แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นห้าเหรียญ เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก พี่เมย์บอกเลยว่าพลังงานของเขาตอนนี้ต้องการความรักจากคุณ ต้องการให้คุณเคียงข้างเขาและเป็นกำลังใจให้เขานะคะ แล้ว เอฟ ซี พี่เมย์ล่ะคะ ตอนนี้นะคะ รู้สึกถึงเขา คิดถึงเขาส่งความรักให้เขาตลอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้คนของคุณต้องการความรักและกำลังใจจากคุณด่วนๆเลยค่ะ มาดูอีกนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ณ ตอนนี้ขณะนี้รู้สึกอย่างไรอีกนะคะ คนไกลคนนั้นนะคะ อยากจะเป็นคนที่ ร่วมเดินทางไปกับคุณ ร่วมใช้ชีวิตไปกับคุณนั่นเอง คนคนนี้บอกเลยนะคะว่าเขาคิด ว่าคุณคือคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย จะเดินทางร่วมกัน จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ จะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆไปด้วยกัน การเดินทางมาหานั่นคือสิ่งที่เขาต้องการณขณะนี้ เขาต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณ แต่ว่ามันมีความเจ็บปวดเสียใจในนั้น เพราะว่าเขายังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องการความรักและความเข้าใจจากคุณ เอฟ ซี พี่เมย์สามารถส่งความรักแล้วก็ความเห็นใจให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาฝ่าฟันกับอุปสรรคใดๆไปได้นะคะ ส่งต่อความรักความโอบอ้อมอารีนะคะ ไปถึงคนรักของคุณที่อยู่ไกลกันแล้วเขาได้รับพลังงานความรักจากคุณเป็นกำลังใจและเขาจะผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้แน่นอนเลยค่ะ